ถ้าเข้าไปลึกๆจะหนาวกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาจะเข้าป่านะคะ เข้าป่า เออ เดี๋ยวโชคดีมากไม่มีรถวิ่งเลย โอ้สวยมากค่ะ สวยมาก เราจะไปลุยสายหมอกกัน Amazing ค่ะ Amazing ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะคะเพื่อนๆ บ่ายสามโมงมันจะมืดนะคะ เพราะว่าหมอกลงจัดมากเลย หมอกลงค่ะ หมอกลง บรรยากาศอะไรจะดีขนาดนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หลอดไฟ อ้าว ไม่ใช่ รถ <laughs> เออ สุดยอดค่ะ วันอาทิตย์นี้น่าจะมีหิมะตกนะคะ จะได้ถ่ายหิมะกันแล้ว ขอย้ำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะคะ ครึ้มมาก ตอนนี้หมอกลงจัดมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงคนคุยกัน โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เลย สาจะเดินเข้าป่าสนตรงนี้มา นี่ ว้าว ตรงนี้จะเป็นป่าสน โหสวยมาก มาถ่ายคลิป พาเพื่อนๆชมหมอกนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมาก หมอกลงจัดมากเลยค่ะ หนาวมาก ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สาม องศานะคะ เวลาบ่ายสามโมงนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาจะเดินรอบๆนะคะ เดี๋ยวตามสาไปดูรอบๆนะคะ มีม้าให้นั่ง ว้าว สาก็เห็นคนเขาเดินคนเดียวนะ สาก็ไม่กล้าเดินคนเดียว ถ้าเข้าป่าต้องมีคนเดินเป็นเพื่อนอ่ะ กลัว นี่ค่ะ โอ้โห เดินเลาะป่าสน นี่ค่ะเพื่อนไปประดับบ้านนะคะ เออ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ นี่ค่ะ โอ้โห สาให้ดู นี่คนเขาเดินเข้าป่ากัน มือเย็นเจี๊ยบเลย มาดูว่าเขาเอาม้ามาเลี้ยงไหม อากาศหนาวมากเลยอะตอนนี้ โอ้ยสาให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ อืม บรรยากาศตรงนี้สวยมากเลย จะเดินเส้นทางตรงนี้นะ ก็มีคนมาเดินเหมือนกันนะคะ ม้ามากินหญ้า ต-ตอนนี้คืออากาศมันหนาวมาก สามองศา ถ้ามันเหลือหนึ่งก็น่าจะเป็นแม่คะนิ้งนะคะ ปกติตรงนู้นนะคะเพื่อนๆจะ จะเป็นภูเขานะคะ อันนี้มองไม่เห็นภูเขาเลย บรรยากาศมันจะยังไง โอ้มันเย็นเยือกอะ ตรงนี้อากาศน่าจะเหลือประมาณหนึ่งองศานะคะเพื่อนๆ เย็นจนเยือกค่ะ ว้าว นี่คือหมอกลงนะคะ เป็นทุ่งนะคะ เป็นทุ่งหญ้า ที่สายอยู่จะมีทุ่งหญ้าหลายที่นะคะเพื่อนๆ ที่เขาไว้สำหรับเลี้ยงม้า เพราะว่าเมืองที่สายอยู่เนี่ย เขาจะมีฟาร์มเลี้ยงม้า ประมาณ สามถึงสี่ แห่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหมดเลย บรรยากาศนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็หนาวเย็นนะคะ มันยังไม่มืดนะ เออ มันยังไม่หกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆ มันแค่บ่ายสามโมงครึ่งตอนเนี้ย ปกคลุมไปด้วยหมอก หนาวมากเลย สาไม่ได้เข้าป่าใหญ่นะคะ อันนี้สามาเดินแค่ป่าเล็กเฉยๆนะ ป่านี้มันจะติดกับฟาร์มเลี้ยงม้า แต่ว่าคิดว่าจะเห็นม้า กินหญ้าท่ามกลางสายหมอก ปรากฏว่าไม่เห็นม้าสักตัวเลย หนาวมากอ่ะ นี่สาจะให้ดูทุ่งหญ้า เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ น้ำค้างที่เกาะตรงใบหญ้าตอนนี้เริ่ม เริ่มแข็งแล้วค่ะ น่าจะหนึ่งองศาแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มเป็นแม่คะนิ้งละ มัน มันหนาวมากเลย เก็บภาพตรงนี้หน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ นี่อ่ะ โอ้เริ่มมีลมหน่อยๆนะคะ ถ้ามันเริ่มมีลมหน่อยๆอย่างเงี้ย มันจะหนาวมาก นี่ค่ะ แฟนถาเดินตะคุ่มตะคุ่ม สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบมีหมอกนะคะ ชอบบรรยากาศแบบภูกระดึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็จะเก็บ ผลดอกกุหลาบไปทำชาดื่มนะ นี่ค่ะ ตรงมุมนี้จะสวย ถ้าเข้าไปลึกๆจะหนาวกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ เอาเดินนิดหน่อยก่อนเนาะวันนี้ ว้าว เนี่ยค่ะ สุดยอดละ พาเพื่อนๆชมทะเลหมอกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะหนาวเย็นมากๆเลย แล้วก็มืดเร็วด้วย สี่โมงเย็นก็มืดแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสาเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้สาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่ม มองไม่เห็นทางกันแล้วค่ะ หมอกลงจัดมากก็ต้องเปิดไฟนะคะ